วันที่ 3 กรกฎาคม 2566 รายงานความคืบหน้าตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ยังอยู่ระหว่างการเจรจาของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยว่า ขณะนี้ได้รับแจ้งจากสสพรรคเพื่อไทย ตรงกันว่าพรรคเพื่อไทยได้ข้อสรุปในเรื่องดังกล่าวแล้ว โดยจะเสนอชื่อคนกลางคือนายวันมูหะมัดนอร์ มะทา หัวหน้าพรรคและสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยการเสนอชื่อนายวันมูหะมัดนอร์ครั้งนี้ เพื่อเป็นทางออก และได้ข้อยุติข้อเสนอดังกล่าวขึ้นกับที่ประชุมสสรวมทั้งที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยว่าจะมีมติยืนตามนี้หรือไม่ ทั้งนี้นายวันมูหะมัดนอร์ถือเป็นบุคคลที่เหมาะสมที่สุด เพราะมีประสบการณ์เคยดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภาผู้แทนราษฎรมาแล้ว ไม่มีความด่างพร้อย สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเป็นกลาง เป็นที่ยอมรับและได้รับความเคารพจากสสท่านอื่นอีกด้วย อย่างไรก็ตามทีมข่าววีรีพอร์ตนิวจะรายงานความคืบหน้าแจ้งให้ทราบต่อไป